โอเค Thank you.
以及经班绝对会员搭乘香港航空以及土耳其航空的大马共享航班，并。
อ่ะฮะ หนาวมาก ตอนนี้ทุกคน กำลัง ใส่เสื้อหนาวอยู่นะคะ เราเดินมาสักพักหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ต้องมาต่อ อันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น terminal สอง เราต้องต่อรถไฟไป terminal หนึ่ง โอ้ยหนาวมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่ องศานะคะ ถ้าใครจะมาเที่ยวฮ่องกงช่วงเดือนธันวาปลายปลายเดือนเนาะ อากาศดีมากๆเลยนะ อันนี้คือหนาวของญี่ปุ่นเลยนะ โอ้ ไม่ได้มาฮ่องกงนานเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะทุกคน ฮ่องกง สนามบินฮ่องกงสวยมากเลย แล้วก็ยิ่งประดับไฟด้วยนะ นี่เราเดินออกมาจากตรงนี้เนาะ แล้วเดินออกมา ก็จะเป็นตรงนี้ อันนี้เขารอรถไฟกันนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัส ไปซิตี้เกตนะคะ เดี๋ยวเราไปเอา Wi-Fi ก่อน น่าจะเดินตรงไปเรื่อยๆ เรากำลังจะไปขึ้นรถบัสไปซิตี้เกต แต่ว่าก่อนที่จะไปขึ้นรถบัส ต้องไปเอา Wi-Fi ก่อน เพราะว่ารอบเนี้ยเราไม่ได้ เอ่อ จอง Wi-Fi ของที่ประเทศไทยมานะ เรามาซื้อของที่นี่เอา เพราะว่ามันคุ้มกว่า ก็เลย มาลองดูกันนะ ไม่เคยใช้เหมือนกัน กำลังรอคิวเอา Wi-Fi ถ้าเราจากที่ไทยมามันก็จะไม่ค่อยเสียเวลานะ มันมาเอา Wi-Fi ที่นี่มันก็เสียเวลาหน่อย ลงเครื่องประมาณหกโมงห้าสิบ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบแล้ว อันนี้เราจอง Pocket Wi-Fi กับทางแอปสีส้มมานะ เหตุผลที่เรามาใช้ Wi-Fi ที่ฮ่องกงนะทุกคน เพราะว่าเราอะ compare ราคามาแล้ว ว่าของไทยอะมันแพงกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันอะจำกัดการใช้ ห้าร้อย เมกต่อวันนะ แต่ที่เนี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ว่าเน็ต unlimit นะ สิ่งที่ได้มา มันจะเขาจะให้อันนี้มา ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็รหัส Wi-Fi password แล้วก็ให้อันนี้มาด้วย charger เป็นหัวชาร์จของฮ่องกงนะ มี ยู เอส บี สาย ยู เอส บี ให้ แล้วก็นำบัตรเผื่อโทรติดต่อ เดี๋ยวเราลองต่อ Wi-Fi ดูเลยละกันว่ามันต่อได้หรือเปล่า ตัวเนี้ยมันอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะ กำลังหาชื่อ Wi-Fi อ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ Wi-Fi เยอะมากทุกคน นี่ password ลองดูว่าดู YouTube ได้เปล่า เปิดเรื่องเล่าเช้านี้เลย <laughs> มันอาจจะเป็นไลฟ์ มันอาจจะเป็นไลฟ์ โอ้ก็ได้อยู่นะ ไม่แย่ โอเค ไปละ เดี๋ยวเราเข้าตัวเมืองกัน โดยเราจะนั่งรถบัสนะ S S หนึ่งมั้งสาย S หนึ่งเข้าไป City Gate ก่อน ไปเจอกันค่ะ จุดรับ Wi-Fi นะทุกคนก็จะอยู่ในโซน A นะ เมื่อออกจากตมมาแล้วนะ ก็อยู่โซน A แล้วตรงข้างหลังเนี้ยก็เป็นเอ่อยี่ห้อ Wi-Fi นะ ก็คือมีหลากหลายอันให้เลือก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่จองรถทัวร์ที่เข้าเมืองรถทัวร์หรือรถบัสเนี่ยแหละเข้าเมืองนะ ตรงเนี้ยถ้าสังจุดสังเกตง่ายๆนะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับร้านนั้นน่ะ Pret a Manger อะไรสักอย่างอากาศ สิบสาม องศาค่ะ ไม่รู้ว่าชุดที่เตรียมมาจะพร้อมหรือเปล่านะ อันนี้เข้าเมืองนะคะ To City ว้าว พอเราเดินตรงออกมานะ เราก็ไปขึ้นรถตรงนู้น แต่ว่าตรงเนี้ยเขามีตารางอะไรบอกด้วยแหละ ว่ารถเมล์อะไรมากี่โมง เดี๋ยวเราจะไปขึ้น เอส หนึ่ง ตรงนู้น ไป City Gate พอข้ามถนนมาเสร็จนะคะ ไปทางขวา เมื่อก่อนป้ายมันอยู่ทางซ้ายนะ เดินตามป้ายเลยค่ะ ของก็จะเยอะๆหน่อย ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ Terminal หนึ่ง เราต้องนั่งไปลง City Gate หรือไปหนองปิงก็ได้ อันเนี้ย แต่ว่าหนองปิงก็เป็น cable car นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ bus นะ แต่เราจะไปขึ้น bus ที่ City Gate ราคาอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เราเตรียมเหรียญมาเยอะมาก จากทริปก่อน เหรียญเยอะมาก หนักมาก ได้ใช้สักทีนะคะ หนักมากเลยค่ะ คราวที่ เอ่อ คราวที่แล้วที่มานะ เหมือนเหรียญไม่มีจะขึ้นรถอะไรเงี้ย ก็เลยตอนขากลับก็ตุนไว้เยอะ เยอะเลย แค่นี้
請緊握扶手。Please hold the handrail. 請緊握扶手。
นี่เขามีให้เช็คของด้วยว่าของกระเป๋าเราที่วางอยู่ข้างล่างอะเนี่ย แบบว่ามีใครหยิบไปหรือเปล่า หรือว่า
車站。
ถ้าใครจะขึ้น เอ่อกระเช้าหนองปิงนะ ก็คือลงทุงชง Cable Car Terminal ก็จะเป็น
請緊握扶手。
ตรงเนี้ย ที่เขาขึ้นกระเช้ากันนะ แต่เราอะไม่ไหว เรากลัวความสูง เอส หนึ่ง นะ เขาก็จะมาส่งตรงข้างๆห้างอ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใน City Gate กัน นี่มาอีกแล้ว มันถี่มากเลยนะ เห็นไหม คันนี้โล่งมาก คันเมื่อกี้คนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปใน City Gate ไปฝากกระเป๋ากันก่อนไอ้ยะ โอ้ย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  ตรงนี้มีรถหลายสายมานะ แต่ว่าเราชินกับการที่นั่ง เอส หนึ่ง มา มันใกล้มากเลยใช่ไหมทุกคน แป๊บเดียวถึงละ City Gate เปิดแล้วนะ แต่ร้านเสื้อผ้านี้ไม่เปิด ทุกคนสังเกตง่ายๆ เอ็ม อาร์ ที มันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนั้นอะ งามๆสีแดง อย่างเงี้ย คือแปลว่ามี เอ็ม อาร์ ที โอ้ยหนาวมาก เดี๋ยวหาที่ฝากกระเป๋ากับกาแฟกินก่อน มาตอนนี้ห้างก็ยังไม่เปิดนะคะ คือข้างล่างซูเปอร์อาจจะเปิดแล้วแต่ว่า เอ่อ ในส่วนของร้านค้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ยังไม่เปิด ตอนนี้นะเราเข้ามาใน City Gate ใช่ป่ะ แล้วเราก็ลงบันไดเลื่อนตรงเนี้ย ลงมาชั้น บี สอง นะทุกคน มันจะเป็นตู้สีฟ้าๆแบบนี้ นี่เขาบอกว่า Day Pass ก็คือ หกสิบ ดอลลาร์ต่อวัน ถ้า เอ่อ rate เป็นชั่วโมงนะ ไซส์เล็กอ่ะ สองชั่วโมงสิบเหรียญ ไซส์ใหญ่อ่ะ สองชั่วโมงสามสิบเหรียญฮ่องกง แล้วก็เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงห้าทุ่ม ทุกคนน่ะ ลงบันไดเลื่อนตรงนี้มาใช่ปะ แล้วทุกคนจะเห็นซูเปอร์ใช่ปะ แล้วก็ลงไปอีก ลงไปอีกแล้วมันจะอยู่ซ้ายมือเนาะ ก็จะเจอเลยตู้สีฟ้าๆเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ยี่สิบสาม ไปหนองปิงนะคะ เจอรถแล้วนะทุกคน บีสิบสาม ระหว่างเดินจะแชร์ เมื่อกี้นี้ ตอนที่ออกจากสนามบินนะ ตม.ไม่ถามอะไรเลย คือเปิดพาสปอร์ต แล้วก็ถอดหน้ากากออก แล้วก็ฝากไปเลย ไวมาก งงมาก แต่ว่าอ่านรีวิวมาเยอะนะ เขาบอกว่าจะถามเยอะ จะต้องเตรียม เอ่อ อะไรอะ หลักฐานการทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยไม่ถามอะไรเลย รถมาแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองปิงนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ไปสักการะพระกันเนาะ ไปค่ะ ในที่สุดนะทุกคนเราก็จะขึ้นมาถึงองค์พระท่านแล้วนะคะ ก็ ข้างบนอากาศดีมากเลยค่ะ ประมาณ สิบสี่ องศา เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆนะคะ สักการะ เอ่อ เทพที่ อยู่รอบๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคน เอ่อ องค์พระก็อยู่ใน เอ่อ การทำนุบำรุงอยู่นะคะ อันเนี้ยค่ะ ถ้าเราเดินจากตรงวัดหนองปิงนะ ลงบันไดมาแล้วเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆใช่ปะ ก็จะเจอกับศาลเจ้าใหญ่ตรงนี้ คือถ้าเราจะสักการะมีธูป เล็ก แบบเล็กมากนะ อันนี้เล็กมาก แล้วก็จะมีกลางแล้วก็ใหญ่ไปเลยเนาะ อันนี้อยู่ที่ สิบแปด เหรียญฮ่องกงนะคะ อันใหญ่เราไม่ได้ถามว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันค่ะ ทุกคนแต่ว่าถ้าซื้อธูปข้างหลังอ่ะ ถูกกว่าอีกอ่ะ ที่เมื่อกี้เราซื้อ สิบแปด เหรียญอ่ะ ตรงเนี้ย สิบห้า เหรียญเองอ่ะ คือร้านธูปร้านเนี้ยจะอยู่ตรงข้ามนะ อยู่ตรงข้ามกับองค์พระ ข้างหลังนี้ หนองปิงวิลเลจมีอะไร เราเดินเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับแล้ว อันนี้ อ่าไม่ใช่